เพื่อนๆครับผมวันนี้ผมมีรถดีๆมานำเสนอเพื่อนๆ1คันนะครับรถยนต์ที่ขึ้นชื่อว่าอึดถึกและทนนะครับผมคันนี้นำเสนอเลยครับแบรนด์จาก Toyota Toyota New Altis Toyota New Altis 1.6 ตัว G ตัวท็อปสุดของเครื่องยนต์ 1.6 ปี 2014 จดทะเบียนปี 2015 รถมือเดียวป้ายแดงออกห้าง เจ้าของเดิมเป็นคุณพยาบาลสาวแสนสวยนามสกุลดังนะครับเป็นคุณพยาบาลสาวแสนสวยนามสกุลดังรถเป็นรถสีดำเดิมๆจากโรงงานนะครับบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำน็อตฝาหน้าน็อตฝาท้ายน็อตไม่เคยแกะนะครับผมรถถูก service ที่ศูนย์บริการของ Toyota อยู่ทุกระยะ ใช้งานและดูแลเป็นอย่างดีนะครับผมอะไหล่ทุกชิ้นเป็นอะไหล่แท้ห้างนะครับไม่ใช่แท้ถอดนะครับผมและเราจัดการเก็บงานเก็บรายละเอียดต่างๆ เพิ่มเติมให้ครบหมดแล้วนะครับทั้งงานภายในงานช่วงล่าง งานฟิล์มต่างๆ ขัดเคลือบสีให้แล้วเรียบร้อยลงน้ำยาเคลือบแก้วให้เป็นอย่างดีสปาภายในสปาห้องเครื่องให้ครบหมดแล้ว และตอนนี้ร้าน IZE Used Car มีโปรโมชั่นนะครับผมเราถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่หมดเลยนะครับพร้อมตรวจเช็ค 35 รายการจาก cockpit ให้ด้วยนะครับ set zero ให้ใหม่เลย ลูกค้าเอาไปพร้อมใช้งานโดยที่ไม่ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องหรือทำอะไรเพิ่มเติม รถคันนี้ยางเป็นยางยี่ห้อโยโกฮาม่าทั้ง 4 เส้นดอกหนาๆปีไม่ลึกนะครับปี 23 นะครับยังสามารถใช้งานได้อีกยาวเลยนะครับผมยังสามารถใช้งานได้อีกยาวนะครับ ด้านในก็กว้างขวางนั่งสบายเบาะก็อยู่ในสภาพที่ดีนะครับไม่ฉีกไม่ขาดเป็นเบาะหนังแท้เดิมๆจากโรงงานนะครับพวงมาลัยมีแอร์แบ็กนะครับฝั่งคนข้างมีแอร์แบ็กแอร์เย็นฉ่ำเลขไมล์โชว์อยู่ที่ 250,000 กิโลถือว่าไม่เยอะเลยสำหรับรถปี 2015 ถือว่าไม่เยอะเลยสำหรับรถปี 2015 นะครับผม ด้านหลังก็กว้างขวางและนั่งสบายนะครับด้านหลังก็กว้างขวางและนั่งสบายเบาะก็อยู่ในสภาพที่ดีไม่มีฉีกไม่มีขาดครับผม ส่วนด้านท้ายนะครับก็กว้างขวางและใส่ของได้เยอะมากๆนะครับกว้างขวางและใส่ของได้เยอะมากๆนะครับรางน้ำฝนซ้ายขวาก็เดิมๆครับผมนะครับน็อตฝาท้ายก็ไม่เคยแกะหลุมอะไหล่สวยงามยางอะไหล่แม่แรงอุปกรณ์มีมาให้ครบหมดทุกอย่างครับผมนะฮะ สวยๆงามๆแบบนี้เลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องและฟังเสียงเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ สตาร์ททีเดียวติดครับผม นี่ครับสตาร์ททีเดียวติดครับ ไฟหน้าใส่กิ๊กๆแบบนี้เลยเป็นโปรเจคเตอร์มาด้วยนะครับผมสวยงามนะ มี daytime running light หรือเปล่าไม่แน่ใจนะจ๊ะ น่าจะมีนะฮะคานหน้าเดิมๆนะครับผมนะครับคานหน้าเดิมๆเบาช่วงซ้ายเบาช่วงขวาเดิมๆห้องเครื่องสะอาดสะอ้านไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้ม กันความร้อนอยู่ในสภาพที่ดี ฝากระโปรงหน้าติ๊กเกอร์เดิมอยู่น็อตไม่แกะด้วยนะครับผมนี่นะฮะเอกสารครบพร้อมโอนนะครับภาษีไม่ขาดนะครับผมภาษียาวยันกลางปี 2569 เลยนะฮะเดี๋ยวเราไป ทดลองขับทดลองขี่กันบ้างดีกว่านะครับ เข้ามาอยู่ในส่วนของตัวรถนะครับผมภายในก็กว้างขวางนั่งสบายตามสไตล์ออติสนะครับผม นี่นะครับวิทยุเดิมแอร์เย็นฉ่ำมากๆเลยนะครับพวงมาลัย เนี่ยไม่ลอกเลยนะครับผมมี tweeter ที่มุมกระจกทั้งสองข้างด้วยนะครับมี tweeter ที่มุมกระจกทั้งสองข้างค่าหลังคาก็สะอาดสะอ้านนะครับไม่มีรอยเจิมแต่อย่างใดครับผมนี่นะฮะเดี๋ยวเราไปขับไปขี่กัน นะครับใครที่อยากได้นะครับรถที่อึดถึกทนแบบนี้นะครับ Toyota New Altis แบบนี้นะครับตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสาย 2 กรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งไปเดลเลอร์เห็นคลิปแล้วถูกใจรีบจับรีบจองนะครับดูรถไม่เป็นจูงมือเพื่อนจูงมือช่างมาช่วยตรวจสอบได้เลยนะครับรถขับขี่ดีจริงๆอยู่ต่างจังหวัดมาดูไม่ได้ add ไลน์วิดีโอคอลดูกันมัดจำมาเรามีบริการสไลด์ถึงหน้าบ้านท่านแน่นอนรับรองได้รถแน่นอนขอบคุณครับ